มาเฟียองค์กรข้อเสียเยอะกว่าข้อดีนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก สมัยก่อนผมทำงาน corporate ใหญ่ๆ เรื่องการเมืองในองค์กรเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเนาะแต่พอมาทำบริษัท SME การเมืองในองค์กรมันลดลง แต่ก็ไม่ใช่บอกว่ามันไม่มีนะครับ มันจะมีคนที่เป็นมาเฟียในองค์กรเนาะคอยจะ control คอยจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเนาะถ้าเราเป็นหัวหน้างาน ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการ สิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาทำคือ เราต้องเริ่มกลับมาดูว่าเฮ้ยคนในองค์กรมีใครเป็นตัวตั้งตัวตีใครเป็นมาเฟียใครเป็นคน control ได้ไหมมาเฟียกลุ่มแรกที่เห็นได้ง่ายมากครับคือการเล่นพรรคเล่นพวกเอ้ยพวกมากเอ้ยฉันคุมตรงนี้เอ้ยเธอไม่ใช่เธอไม่ใช่พวกฉันฉันรังแกเธออย่างเงี้ยไม่ดีเลยครับวันนี้ถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการเราเองอาจจะต้องเรียกมาเฟียมาคุยเนาะจัดระเบียบสังคมนิดหนึ่งนะครับ1เล่นพรรคเล่นพวกครับ2เป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนเคยเจอไหมครับคนที่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนผมจะเลยว่าไอ้พวกเนี้ยคือมาเฟียเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอารัดเอาเปรียบเพื่อนร่วมงานนะครับและข้อสุดท้ายคนที่เป็นมาเฟียเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรับฟังหรอกครับไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันทำให้องค์กรของเราเกิดการแบ่งฝักเป็นฝ่ายแตกแยกตรงนี้แน่นอนครับไม่ใช่เรื่องดีครับข้อเสียมันมีเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการฝากไว้สำหรับคนที่เป็นในระดับ leader อย่าทำให้เกิดการเมืองในองค์กรอย่าสร้างให้เกิดมาเฟียอย่าสนับสนุนการเมืองในองค์กรโดยเด็ดขาดครับขอบคุณครับ